นี่ โอ้ย เดี๋ยวปีหน้าจะขยายพันธุ์นี้เยอะๆ เลย ดู หวาน อร่อยมาก นี่สตรอเบอรี่พันธุ์ใหญ่ สุกแล้วค่ะทุกคนดู ผลใหญ่มาก ดู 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 สตรอเบอรี่สุกอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณ Ning จะพามาเก็บกัน แล้วมันเป็นพันธุ์ที่อยู่ในสวนเนี่ยมันจะมีอยู่สี่สายพันธุ์นะคะ แล้วก็พันธุ์เนี่ยมันผลใหญ่มากๆ เดี๋ยวคุณ Ning จะเอาไปเทียบกับสตรอเบอรี่พันธุ์อื่นให้ดูนะ ดูผลใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ทุกคนดู ลูกใหญ่มาก ดูแดงแดง นี่ โอ้ย เดี๋ยวปีหน้าจะขยายพันธุ์นี้เยอะๆ เลย ดูมันผลใหญ่มากแล้วก็อร่อยมากเลยทุกคน มันหวาน อร่อยมาก หวาน หวานด้วย ตรงนี้จะอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ มันผลเล็กๆ ว้าย ดก สุกเต็มเลยอะ สุกอีกแล้ว วันนั้นก็ได้ทำเค้ก เดี๋ยวเราเอาไปทำเค้กอีกไหม อันนี้จะลูกเล็กๆ ดู ดู อันนี้ยังไม่แดงมากเท่าไหร่ นี่ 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 เก็บมาเลย ปลูกตามธรรมชาติ อันนี้เห็นไหม เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะ ว่ามันใหญ่แค่ไหน ดู ดูความใหญ่ ดูอันนี้น้อยๆ นึง โอ้ย มันสุกเยอะเลยทุกคน เก็บวันเว้นวันเลยนะเนี่ย ยังสุกแบบ สุกมา มาเรื่อยๆ มาเรียงๆ มันยังไม่แดงมากเท่าไหร่ ก็มี เก็บมันโลด ว้าย ดูค่ะ โอ้ รถมันแล่นดีแท้ รถแล่นไปแล่นมา อ้าย นี่ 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 โอ้ย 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 มันก็จะเลื้อยไปเองนะทุกคน มันจะมีไหลของมันเนาะ มันก็จะเลื้อยไป ไปขึ้นเป็นต้นใหม่นู่นนะ จากที่ปลูกแค่แปลงเดียวมันเลยมานี่ นี่ นอนแอ้งแม้งอยู่นี่ โอ้ย จะมาถอนหญ้าให้มัน <laughs> ขนาดทั้งมีหญ้าก็ยังแย่งอาหารกันกินกับหญ้า ดู โอ้ย นี่ นี่ อันนี้จะเป็นพันธุ์รุมบ้านะ อันนี้เป็นพันธุ์อันอื่น แมงมันก็มาแย่งกินเด้อ โอ้ย เอา เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ เกิดไปทั่วทีปทั่วแดน มันคือมาแดงไวแท้ เก็บแล้วเก็บอีกอยู่ <laughs> แดงอีกแล้วเนี่ย อุ้ยข้างในนู่นเต็มเลยนู่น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  เอือ ฟบ มาลูกมา โอ้ยไม่อยู่ไกล <laughs> โอ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะ อุ้ยนี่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  เว้ยแดงเต็มเลยโอ้ ย ทางนี้ก็แดงนะคะ แดงเยอะเลย มันลูกน้อยๆนี่ มันพันอะไรนี่นี่ เสียบพันไว้อยู่ นี่ชื่อสายพันธุ์มัน <laughs> เสียบเอาไว้กลัวลืม นี่มันจะลูกน้อยๆทางเนี้ย เก็บไปเก็บมาได้เยอะนะทุกคน โอ้โห เยอะอยู่นะจ๊ะนี่นะ ได้เยอะเลย เดี๋ยวไปเก็บทางนี้อีก ทุกคนจ้ะ นู่นสตรอเบอรี่ป่า น้อยๆเต็มอยู่ ว้าตรงนี้ก็แดงอีกแล้ว <laughs> เก็บไว้เมื่อวาน แดงอีกแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะอุ้ยเต็มเลย อุ้ยลูกนี้ลูกใหญ่เลย ทุกคนดู ป้าดแดงอีกแล้ว ปล่อยให้เกิดไปทั่วก็เป็นต้นให้เราได้เก็บกินนะนู่นน่ะแดง ได้เยอะเลยค่ะ ดูทุกคน <laughs> ไปหั่นสตรอเบอรี่ให้นายช่างกินกับซอสวานิลา เดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่ป่าลูกเล็กๆกันค่ะทุกคน นกร้องจิบจิบแดดออกแล้วทุกคนวันนี้อุ่นขึ้นแล้วนี่นี่กลุ่มหนึ่ง มีสตรอเบอรี่ ป่าสตรอเบอรี่จิ๋ว โอ้ยดกมากเลย มันหอมหวานนั่นเลยลูกเล็กๆเนี่ยค่ะนี่ โอ้ปีนี้สตรอเบอรี่ดกมากเลย น่ะ โอ้ยแดงเต็มเลย นี่นี่นี่เห็นไหมคะนี่ นี่นี่ อุ้ยเปิดมามัน แดงเต็มเลยดู โอ้โห ลูกเล็กมากนะ มันจะเกิดตามถ้าไปเที่ยวนะคะรถไปเที่ยวนะคะ ตามภูเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะจอดรถกันแล้วก็มีคนแบบคุณเองเห็นเนาะเขาไต่ลงไป เก็บกินนะฝรั่งเนาะ วิตามินเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ย มันหอมหวานนี่นี่ดู อุ้ยดกเต็มเลย เอาเก็บทั้งลูกใหญ่ ทั้งลูกเล็กโอ้ยข้างล่าง มันสุกสุกเสร็จแล้วมันจะนิ่มมากเลยนะคะ ถ้าปล่อยไปมันจะเละ มันลูกเล็กมากเลยนะ ดู ไปเทียบกับลูกใหญ่ๆนะมันเล็กมากเลยดู นี่ โอ้โห ดูอันนี้มันเล็กทุกคน ดูเล็กมาก ดูความเล็ก <laughs> เล็กมากเลยนะ แต่มันหอม มันหวาน มันอร่อยแบบว่าไม่เหมือนกับสตรอเบอรี่ทั่วไปนะ มันหอม ดูความเล็ก อันนั้นอะไรคะนะ <laughs> ตัวอะไรคะ ดู ตัวนี้เนี่ย ช่วยทำงานได้ไหมเนี่ย ฮะ มันช่วยอะไรเนี่ย เอ๊ะ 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 เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดูดิ เกาพุงมันเลย เกาพุงมันเลย ไอ้เจ้าเนี่ย ไอ้เด้เด้ ไอ้เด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 ้ โอ้ย เลีย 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 นี่ เอามานั่งกินเล่นเนาะ ลูกเล็ก มันหอม ถ้ายังไม่สุกมากมันจะเปรี้ยวๆนะ สตรอเบอรี่ป่า คุณเองเห็น เขามีเมล็ดขายด้วยนะ มันมาเกิดในสวนเนี่ย เกิดเองตั้งแต่มาอยู่ได้ 10 ปี 10 กว่าปีแล้ว หอมอร่อย เพิ่มอะไรนะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ <laughs> บำรุงผิวพรรณ โอ้ย เละ โอ้ เละคามือดู <laughs> คักหลาย ถ้าเก็บได้เยอะ ก็ถ้านายช่างไม่กินหมดนะ เดี๋ยวคุณเองทำเค้ก แต่ถ้านั่นก็จะเหลือทำแยม ไม่ก็จะพาไปเก็บที่ไร่เนี่ย แดดออกแล้วนะคะ เดี๋ยวชวนนายช่างไป ไม่พรุ่งนี้ก็วันศุกร์นะคะ เดี๋ยวชวนนายช่างไป อยากไปเก็บ พ่อปู่ก็ชวนอยู่ว่า เออ นิ้ง เดี๋ยวไว้เราไปเก็บกัน เดี๋ยวพ่อไปรับนะคะ ก็พ่อปู่อะพาคุณหนิงไปทุกปีอะนะคะ คุณหนิงก็ชอบไปกับพ่อปู่ เพราะว่าพ่อปู่อะ <laughs> พากินคนละมุม <laughs> พ่อปู่กับลูกสะใภ้ พ่อปู่มุมนู้น คุณหนิงมุมนี้ <laughs> มากินเนาะ ทุกคนจ๋าไป งานสวนหลายค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณหนิงสิลง เว้าไทยเว้าลาว คุณหนิงจะลงมะเขือเทศแล้วนะคะ มะเขือเทศเดี๋ยวจะลงเนี่ย แดดออกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงพวกพริกพวกอะไรเพิ่มนะคะทุกคน ผักก็โตงาม เดี๋ยวไว้มาติดตามรับชมกันใหม่นะคะ เดี๋ยวพาทำเค้กอีกนะ เค้กที่พาทำเมื่อกี้อย่าลืมไปทำนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะ Auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ มะยมก็จะดอง งานเยอะ ไปทำสวนก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย